พูดสักทีว่าเราสองคนเป็นพนักงานบริษัทเนอะเราก็มาอัปเดตว่าชีวิตอาทิตย์ที่แล้วมันมีเหตุการณ์ตื่นเต้นเกิดขึ้นนะ
เออ
เราก็เลยอยากจะมานั่งคุยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เออ เออ
ที่เราพูดคุยกัน
เดี๋ยวจะพูดเรื่องประเด็นว่าพนักงานบริษัทสักได้ไหม
อะไรนะ
<laughs> พนักงานบริษัทสักได้ไหม เออ
อ๋อ
จะพูดว่ามันแล้วแต่บริษัทนะคะ
สักได้ไหม
สักได้นะคะ ก็คือสักได้แต่แค่แบบหมายถึงว่าเราต้องก็บางบริษัทก็ถ้ารับราชการอะไรเงี้ยคงไม่ได้แต่แค่แบบ
แต่อันนี้ไม่ได้ยินนานแล้วอะคิดว่ามันไม่น่านี่เรามั้งเรื่องสักอะ
เฮ้ยเขายังเคยนะมีสูถ้าสูทำแบบว่า
เหรอของเธอโดนเหรอ
ตอนที่กลับมาใหม่ๆอะ
เออ
<coughs> กลับมาใหม่ๆก็จะมีแบบ
กี่ปีแล้วบอกเวลาหน่อยกลับมาใหม่
กลับมาตอนนั้นกลับมากี่ปีแล้ว2022ปะ
ๆวัน 22 เออเออเออ
3 ปีปะ 3 ปีก็ประมาณนั้นนะแต่ว่าก็คือก็มีถามนะแบบสมัครการบางบริษัทที่เป็นบริษัทแบบ
เออ เออ
culture จะไทยๆหน่อยเขาก็จะถามอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ตอนแรกก็แอบปิดนะแอบเนียนแบบ
อืม อืม ว่า
<coughs> แอบเนียนแบบว่าแล้วก็ปิด
กลัวรับไม่ได้ใช่ไหม
อืมกลัวแบบว่าเขาแบบคือตอนนั้นอยากได้งานไง
อ๋อเออ
แต่สักพักก็รู้พอรู้สึกว่าเข้างานไปพอมันเคยมี แบบเข้างานไปพอปิดรอยสักอะ
เออ เออ
แล้วทำไปสักพักก็ออกอยู่ดี <laughs> ก็เลยแบบก็เลยไม่ปิดแม่งแหละเพราะว่าปิดปุ๊บเออก็ได้งานอยู่ดีนี่หว่าก็เลยแบบไม่ได้ก็เลยไม่รู้สึกว่าเออก็ได้งานอยู่ดีก็เลยแบบว่าเออ doesn't matter ก็เลยแบบ
เออ
ก็มันแล้วแต่บริษัทอะก็ถ้าเป็นพวกบริษัทต่างชาติเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแคร์หรอก
เออ อ๋อเออ
ใช่
แต่เรื่องนี้แบบก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเรื่องบริษัทนะเออ
เออใช่มันก็เออใช่ก็ยังก็
ยกเว้นราชการอ่ะบางที่ที่เขาห้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่เอกชนอ่ะนี่คิดว่าไม่มีปัญหาหรือว่าที่ที่แบบอาจจะไม่ต้องไปเจอลูกค้าก็อาจจะแค่ใส่เสื้อแบบปิดอะถ้าคิดว่ามันไม่เรียบร้อยอะแต่ว่ามันคงไม่มีปัญหาอะไรอะ
ใช่แค่อย่างเดียวใช่ที่จริง ไม่น่ามี ใช่ ใช่ ใช่แต่ถ้าทำแบบอ่านดีอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าต้องแบบว่า
อืม
ต้องแบบว่าไปเจอใครอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบก็ที่จริงมันก็มีหลายมันเปิดแล้วเปิดกว้างแล้วนะอืมมัน
จริงจริง เออ เมื่อกี้เรากำลังเมาแซบเรื่องอะไรนะ <laughs> พอมีคนเข้ามาแล้วเราแบบอ๋อเรื่องคน
ลืมเออเรื่องคนใช่
เออเรื่องเมาเนาะเออ
ลืมลืมเหมือนกัน
เออ
อย่าถามอย่าถามเรื่องความทรงจำจำไม่ได้
เออนี่แบบว่าคือเป็นแบบเมาไปเรื่อยนะคะว่า
โอ้ยไม่เมาเรื่องอะไรบอกว่าคำพูดพูดไปแล้วแล้วไอ้นี่กลับไม่ได้
อ๋อเออใช่เมื่อกี้เราเมาเรื่องเวลาการรับมือกับคนในบริษัทเนาะเออบางทีพูดอะไรไปแล้วมันก็เอาถอนกลับมาไม่ได้นะ
อืม อืม
เออทุกคนต้องระวังนิดนึง
ใช่ เฮ้ยเราพูดเรื่องนั้นดิ
อะไร
เจน Z Gen Y นี่
Generation เธอโอเคได้
เฮ้ยนี่ Gen Y
เราพูดเรื่อง generation เหรอ
Gen Y Gen X เฮ้ย
อุ้ย
Gen Y Gen Y ไม่ใช่
เออ
Gen X ขอโทษนะ
เฮ้ยเธอฉันอ่ะโอเคทุกคนนี่คือ Gen Y นะคะ
เออ
น้องจอยคือ
เป็น Gen Z
น้องจอยคือ Gen Z
เป็น Gen Z แบบ ยังไงดีวะเป็น Gen Z ปะแบบ Gen Z ต้นๆด้วยแบบ Gen Z ปีแรกอ่ะ
เออเออ
เออก็เลยจะมีความแบบ
แต่ เออ
คาบเกี่ยวกับ millennial นิดหน่อยอะไรเงี้ยเออใช
เออ อ่ะเข้าใจแต่เดี๋ยวก็เป็น
่
Gen Y ที่คิดว่าตัวเองอ่ะไม่เหมือน Gen Y นะอันนี้ไม่ได้ตัวเองบอกตัวเองนะแต่คนอื่นก็บอกมา
ใช่ เออ
เอออาจจะเป็นเพราะมีน้องสาวที่แบบนี่ห่างกัน10
ใช่
ปีนะ
ใช่
เออ
อาจจะเพราะว่ามี
อ่ะ เอออะเพราะมีอะไรมีน้องสาวเออใช่
เพราะมีน้องสาวที่ บางทีก็ทำตัวคือตอนเด็กก็ค่อนข้างเด็ก
แต่เธอก็โตกว่านะเธอก็โตกว่าอายุใช่ไหม
เออ ใช่ก็อาจจะ
เพราะว่าถ้าเกิดคนรุ่นเดียวกับเธอฉันคิดว่าไม่ได้มีแบบความคิดที่แบบเหมือนเธอเท่าไหร่
มันคือมันก็แล้วแต่คนที่คนเขาแบบมันสมมติว่าถ้า
แล้วแต่คน
learn hard way มาเยอะก็คงเป็นอีกแบบนึงคนนี้ก็คือเป็นคนแบบว่าก็แบบทำทำไปอะไรผิดก็ค่อยแก้อะไรเงี้ยก็เลยอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นก็เลยรู้ว่าแบบก็เลยรู้แบบว่ามีประสบการณ์ทางด้าน
เออ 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 เอออะ
อะไรมากกว่าเออ
generation ไหนเล่าดิมันเป็นยังไง มันต่างกันยังไง
เออ ไม่แต่จริงๆอ่ะเอาจริงนะ
Gen X เอ้ย
Gen Y ดีๆก็มีเว้ย
Gen Y กับ Gen Z อ่ะมันเป็นยังไง
คือจริงทุกทุก gen อ่ะมันมีคนที่ mindset ดีเว้ยแต่แค่แบบในที่ทำงานแค่ในที่ทำงานนะไม่เกี่ยวกับ
เอาเล่าประสบการณ์ที่เธอเคยเจอความต่าง
คือจริงๆที่ทำงาน อ่ะตรงๆนะที่ตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยเจอ
อืม
Gen Y ที่เป็นเหมือนพี่สาวตัวเองเลย
เออมันทำไมมันเจอยังไง
คือ มันยากมากเว้ย คือ คือแบบขอทำใจเลยคือ
เออ
Gen Y เอาตรงๆนะ Gen Y อะสิ่งที่ชอบพูดคืออะไรวะหมดแบบเฮ้ยพี่อะแบบเฮ้ยพี่แบบนี้มันยุคไหนแล้ว เขาชอบพูดอย่างนี้เขาชอบพูดเขาจะชอบทำตัวเป็นเหมือนว่าเฮ้ยเขาแบบว่ามีความคิดที่แบบว่าเอ้ยเขา
เออ คืออะไรวะ
woke อะเขาแบบว่าเขาสมัยใหม่เขาแบบตามโลกได้คือเขาเข้าใจแล้วว่าแบบว่าเออตอนนี้โลกเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือเขาจะชอบพูดแบบอย่างนั้นอะ
อืม อืม แล้วมันทำให้เรารู้สึก uncomfort
ไม่เขาพูดอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีตอนที่เราเฮ้ยดี
เออก็ดีนี่อะเนี่ยก็ดีนี่
ไม่แต่พอเข้ามาไม่ใช่อย่างนั้นไงทุกรอบเลย
อ๋อ
เข้าใจใช่ปะ
โอเคโอเคโอเคเก็ตละ
คือเรารู้จักเลยคือตอนแรกเขาจะพูดว่าแบบเฮ้ยพี่แบบชิวๆอยู่แล้ว
อืม
คือเขาชอบพูดไปก่อนอะ แล้วก็แบบแล้วสรุปก็คือก็ไม่
อืม ไม่ชิล
ก็ไม่อะก็เป็นความที่แบบบอกว่าสมมติว่าบางทีนี่เป็นบอต่างประเทศใช่ไหมเขาก็จะชอบพูดว่าคือก็จะมีคนที่ชอบว่าเอ้ยเนี่ยเราบอต่างประเทศอยู่แล้วแบบไม่แบบว่าไม่เขาเจอไทยไหม
อ๋อ โอเคโอเคโอเค เออ อืม อืม
ไม่อะก็คือนี่เคยโดนแบบพอด้วยความที่แบบว่า
อืม ไทยจ๋า
วิก็มีความที่แบบเอ้ย what the fuck อยู่อะมีความแบบคือสะบัดในใจแบบว่าแบบคือเคยโดนเรื่องที่แบบสมมติว่าเอ้ยคือเราอะก็เราก็แบบคือเราจบนอกใช่ไหมเราก็เหมือนว่าคือเราไม่ได้พูดแย่นะไม่ได้พูดคำหยาบเหมือนแบบนี้นะคือหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้พูดแย่คือเราก็พูดแบบปกติเวลาทำงานเงี้ยเราก็จะไม่ได้ใส่อารมณ์แล้วเพราะเรา
เออ เออเออ เออ
keep it professional ถูกไหม
อืม
ก็จะมีคนที่บอกว่า พูดไม่มีแบบพูดไม่ดี
อืม
เพราะว่าแบบพูดเป็น monotone ไม่ได้พูดแบบ
อ๋อ
เอ้ยโอ้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคือบางทีคนทุน Gen Y จะไม่ชอบคนที่แบบว่าพูดสมมติว่าเราบอกว่าเอ้ยแบบมีเขาก็จะอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวทำค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อะฉันเข้าใจละ โอเคฉันสรุปคือมี preference แล้วเรียก่
ใช
ค่อนข้าง fix เรียกว่า fix mindset ละกัน fix ว่าสิ่งเนี้ยแหละที่เรียกว่าดี
เออใช่ ใช่ชอบมี fixed mindset จริง Gen Y ใช่จริง
เออ ก็คือไม่ค่อยมีวาไรตี้คิดว่าเนี่ยแหละเนี่ยเรียกว่าดีถ้าเธอไม่เหมือนเนี้ยจะเรียกว่าไม่ดี
เออใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ประมาณนั้นใช่แต่จะเจอเยอะเจอเยอะมากแล้วก็แบบ
เอออันนี้ก็แปลกนะ
แต่ก็รับฟังนะ
เออแต่เข้าใจอะเข้าใจเข้าใจ
แต่ก็ไม่แก้แต่คือกลัวไม่แก้แต่หมายถึงว่าก็รับฟังคือตอนที่เขาด่ามาเราก็แบบอ๋อได้ได้คือ
เออ เออ เออไม่รู้ทำไม
อืมแต่ก็คือได้ค่ะแต่ก็คือไม่ได้แก้เพราะคือด้วยความที่เราไม่รู้สึกว่าเราก็
เออ เออ เออ
ผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่อันเนี้ยโอเคฉันคิดว่าฉันเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันในขณะที่ตัวฉันเป็น Gen Y ใช่ปะแต่ว่าคนในออฟฟิศส่วนมากฉันจะไปอยู่กับน้องที่แบบอายุแบบไม่ถึง30
เออ เออเข้าใจเข้าใจก็อยู่เจนแซดอยู่ดีเออเข้าใจ
ฉันจะไม่ เออฉันจะไม่ค่อยไปคบกับคนที่อายุเยอะกว่า
อื
คือสิ่งหนึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบไม่มีใครผิดไม่ผิดนะแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกอะไม่รู้มันลิงก์กับเรื่องที่เธอพูดเปล่าคือฉันรู้สึกว่าถ้าไปอยู่กับคนที่เจนนั้นแล้วอายุหรือว่าอายุเยอะอะฉันมีความรู้สึกว่าเขาอะจะจัดทุกสิ่งที่เราทำเขาจะถ้าเธอถ้าเธอเรียบร้อยหรือเธอไม่พูดหรือเธอพูดอะแปลว่าเธอเป็นคนแบบนี้
อืม เออเออเออเข้าใจเข้าใจ ใช่
เออหรือว่าพี่รู้จักเราจะบอกว่าเนี่ยเพราะว่าเธอเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมคือเหมือนเขาจะติดแท็กอะให้เราอะพอเป็นอย่างเงี้ยพอเราคุย
ใช่ เลเบลเลเบลใช่
กับคนแบบเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเรา uncomfortable นิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเราทำแค่นี้เรากลายเป็นคนแบบนี้ไปเลยเหรอ
เออใช่ใช่เหมือนเขาแบบ
<laughs> ฉันแค่ยกนิ้วก้อยขึ้นมา
เออเหมือนเออ
ฉันกลายเป็นคนแบบนี้ไปแล้ว
ไม่บางทีเขาแค่คิดว่าแบบบางทีแม่งมีแค่แบบหนึ่งสองสามอะเออ
ไม่แล้วบางทีสิ่งที่ฉันทำอะสิ่งที่เราทำอะมันไม่มีความหมายอะไรเลยเว้ย
เออใช่ใช่ใช่เข้าใจ
วันคือ วันนี้อาจจะขี้เกียจก็เลยไม่ไปกินข้าว
เออแค่นั้นก็บอกไม่ค่ะ
พรุ่งนี้ขยันเดี๋ยวฉันเอาไปข้าวซึ่งมันไม่ได้บ่งบอก
เออ
อะไรใดๆเลยมันเป็นแค่สิ่งที่เราทำวันนั้นอะ
ใช่ เออจริง
แต่ในขณะเดียวกันในการที่ตัวฉันไปอยู่กับเด็กที่อายุน้อยกว่า30พูดอย่างนี้ละกันมันจะมีความค่อนข้าง individual ก็คือก็จะค่อนข้างสนใจตัวเองแต่มันไม่ได้ว่าไม่แคร์เพื่อนนะมันก็เออตามเอ้ยคนนี้ไปกินข้าวยังแต่ว่ามันจะไม่มานั่งจัดว่า
อืม เออ เออเออ ไม่แล้วเหลือ
เออไม่มาเออไม่มาคอยสังเกตว่า
ไม่แล้วเหลือ
พูดดิทำไมเงียบอะไร เออถ้าเป็นเอ้ยไม่รู้ทุกคนสังเกตเปล่าสมมติว่าถ้าเกิดเป็นเออผู้ใหญ่อะหรือว่าคนที่อายุเยอะๆอะไรเงี้ยถ้าเงียบอะเสร็จละทำไมเงียบอะไร
เออเข้าใจ อืม เออเป็นไรเปล่า
ซึ่งบางทีอะมันไม่มีอะไรเลยเว้ย
เออเออไม่มีอะไรก็แค่แบบแค่วันนี้กูเหนื่อยอ่ะเออแค่แบบ
คือมันแค่แบบเมื่อยอะแบบ เมื่อยเหนื่อยเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือว่าไม่รู้สึกมันจะมีช็อตเด็ดที่แบบสมมติว่า
เออ ใช่แต่ถ้าเป็นรุ่นเธอจะไม่เป็นใช่ไหมเพราะว่าน้องที่ออฟฟิศฉันเด็กๆอ่ะมันจะเออทุกคนก็สนใจเรื่องตัวเองอ่ะเออใครอยากจะพูดอะไรก็พูด
ใช่ไม่เป็นก็ เออ เออแบบคือเอาจริงๆบางทีอ่ะนี่ไม่ได้สนใจด้วยว่าแบบใครจะฟังไหมอะ
พูดแรกกัน เออก็จะพูดเลยค่ะ
หรือว่าใครพูดมาก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้นอยด้วยสุดว่า
เออ
เออทำไมไม่ฟังเพราะจริงๆก็แบบไม่ได้สนใจอ่ะคือนึกออกว่าหรือว่าแบบ
เออ เออแล้ว จริงแล้วสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ารู้สึกเขาเรียกอะไร comfortable ในการที่คบกับเด็ก Gen Z นะก็คือเขาไม่จัด มันไม่ค่อยจัดอะมันก็แบบเออรับฟังแล้วก็คุยต่ออะเออเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไร
อืม แต่พูดถึงอ่ะ คนที่จัดก็อาจจะมีได้นะแบบที่จริงๆก็น่าจะมี
เออเขามีมันก็จัดแหละแต่มันไม่ได้จัดแบบนั้นอะพูดไม่ถูกอะมันไม่ได้มาจัดเราอะ
เออแต่มีเออ เออ เออเข้าใจเขา
มาจัดเรื่อง
เออคือยังไงวะ
คือจัดเรื่องสมมติว่าเราว่าเฮ้ยเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยมึงคิดว่าไงวะเอออะไรแบบเนี้ย
เออ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
มันก็จะไปจัดแล้วเวลาเราเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นมันจะไม่อินอ่ะ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันจะไม่อินแบบหูยคนนี้มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะไม่ใช่แนวนั้นแต่ถ้าไปคุยกับคนที่อายุกว่าก็จะเป็นอินเป็นแนวนั้นได้ไง
เออเข้าใจเข้าใจ เออเข้าใจเข้าใจ อินแล้วแบบเราหูแล้วเกลียดเกลียดจริงจังเลยแบบอุ้ย
อินเออหรืออะไรอย่างนั้นนะซึ่งมันกลายเป็นความรู้สึกว่าเราจะไม่
เข้าใจเข้าใจ
comfort ในการที่จะไปคุยกับคนที่อายุเยอะหรือว่าเป็น gen แบบที่เธอบอก
เฮ้ยนี่เหมือนกำลังแบบ นี่เหมือนกำลังจะพูดติเตียนเดี๋ยวโดนอีก ว่าจะเหมือนกำลังเหมือนกำลังแซะไอ้พวกที่อ่านข่าวโซเชียลแล้วอินอะ
ไม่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  ทำไมอ่ะ
เหมือน อินไงอินแล้วคอมเมนต์
อินเกินอินเกิน
เอออินเกินอะมีนะเออ
อันนั้นอาจจะเป็นการ release stress ก็ได้การพูดว่าอีกนิดนึง แบบว่าการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบ illustrate
เออเออเออใช่ใช่ใช่ เฮ้ยแต่ว่าบางทีคอมเมนต์นั้นก็ไปก่อกวนชาวบ้านไงเอออัน่นั้นก็แบบแย่ไม่มันจะมีนี่เว้ยจะเล่าให้ฟังว่าเกี่ยวกับ
ก็ใช ก็ใช่ เออ อืม
Gen Y ก็คือถ้าสมมติว่าเขาถามว่าเฮ้ยไปไหม
เออ
แล้วเราบอกว่าไม่ไปอ่ะเขาก็จะยืนอยู่อย่างนั้นแล้วเขาก็จะบอกว่าทำไมอ่ะ
เออ โกรธไหมโกรธไหม
เขาก็จะแบบทำไมไม่ไปแต่เราหรือให้ไปก็จะมีความแบบ
อ๋อเออเออ
คือนี่ก็เจอเยอะเหมือนกันแล้วก็แบบ ไม่ไป คือสรุปอ่ะคือตอนแรกบอกไม่ไปแล้วก็รู้สึกว่าโอ้กูต้องหาเหตุผลแล้วเนี่ย
อ๋อ
เข้าใจถูกปะ
ไม่แต่พอเธอตอบไม่ไปแล้วเขาโอเคไหมอ่ะเขาแบบ
เขาก็เล้าหรืออยากให้ไปไง
อ่ะ เราหรือแป๊บนึงแล้วถ้าเธอบอกไม่ไปอีกเขาโอเคไหม
เขาเล้าหรือจนกว่าเราจะบอกเหตุผล
อ๋อให้เราทำไม
เขารู้สึกว่าไม่ว่าง
อ๋อ
ที่บอกบ่อยคืออะไรรู้ป่ะ นัดพี่สาวไว้แล้ว <laughs> กูบอกว่าประจำเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ เฮ้ยทุกคน มุกนี้ก็เอาไปใช้ได้นะอ่ะเราแชร์มุกดีกว่า
เออนัด นัดพ่อ
เออมาเรามาถึงเรื่องนี้ได้ไงเราแชร์มุกถ้าเราอยากจะหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมที่เราไม่ต้องการในการเป็นพนักงานบริษัทนะคะเมื่อกี้พูดไปแล้วนี่เราพูดไปเรื่อยนะอันแรกคือ
นัดแม่อะไรก็ได้ เออ นัดพี่สาวเออ
อ้าง <laughs> อ้างญาติ
นัดเออไม่ก็บอกว่าเอออ้างไปเลยวันนี้วันเกิดเพื่อนค่ะอย่างนี้
อ้างเพื่อน เออ เออ
วันนี้นัดไปแล้วจะไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปคือ
เออ
มันอ้างได้ถ้าบางทีเขาต้องการเหตุผลจริงๆไงไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันจะมีบางคนนะถ้าสมมติว่าเราไม่ไปกับเขาบ่อยๆเขาจะรู้สึกแบบ
เออ เออ ไม่ดีรู้สึกว่าเราไม่ชอบเขา
เขาจะเริ่มแบบ
เออจริงไม่มีอะไรนะเนอะ
อืมใช่ จริงๆไม่มีอะไร
เออ
แค่ไม่อยากไปเฉยๆไม่มีอะไรเลยแค่แบบเออไม่อยากไปไม่ว่าง
เออ อ่ะ อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ก็อ้างอันนี้บอกไปแล้วใน EP ก่อนๆนะคะว่า ฉันเป็น introvert อะไม่ชอบเข้าสังคม
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีอีกคำหนึ่งมันด่าว่าเฮ้ยแม่ง intro มันจะมีเฮ้ยใน TikTok มันมีคำด่าอยู่ introvert ที่เขาบอกว่าเฮ้ยพวก introvert นี่แบบอะไรเนี่ยมันมีคนด่า introvert ด้วยแบบเป็นอะไร
เราก็ต้องตอบเขาไปเลยว่าใช่
ใช่
<laughs> ทุกคนถ้าเขามาเราจะอ้างทำไมเราต้องยอมรับไปเลยว่า
ใช่ ใช่ค่ะหนูเก็บตัวค่ะ
ใช่ ใช่เก็บตัวแล้วมันจะไม่มีอะไรไม่พัฒนาใช่
บอกไปโดนบู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษจริง เออมันก็เป็น
บอกไปว่าไม่ก็บอก
อันเนี้ยแค่มันเป็นแบบว่าสิ่งที่เราเอาไปใช้ได้เนอะตอนที่เราไม่อยากเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า
เออ
จะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นทุกข์อันนี้แชร์จากคนที่มีเพื่อนเคยมาเล่าเหมือนกันว่าต้องคนมาชวนไปกินข้าวในออฟฟิศต้องไปแล้วมันทำให้เขาว่าเป็นทุกข์มากๆเขาต้องการ
ใช่ ใช่ พอเขาอยากจะนั่งถ่าย TikTok ธรรมดาเออใช่
เขาต้องการมีเวลาในการพักผ่อนอย่างเช่นบางคนอะเวลากินข้าวเป็นเวลาพักผ่อนของเขาหลังจากการที่โดนโจมตี
อืม
งานอะไรมากมายใช่ไหมแต่ก็ต้องไปเข้าสังคมอีกเพราะว่าไม่สามารถปฏิเสธได้เนาะ
อืม
ก็คืออยากให้ทุกคนอะสามารถยืนหยัดเพื่อ หาเวลาให้กับตัวเองเพื่อเยียวยาหัวใจตัวเองได้
ใช่
ไม่ต้องไปแบบตามสังคมอะไรขนาดนั้นเนาะทำงานเราก็เหนื่อยมาพออยู่แล้วเขาไม่ได้จ้างเรา
ถูก
ให้มา
สาวสังคมเขาจ้างเราให้ทำงาน
เออเขาไม่ได้จ้างเรามาแบบเข้าสังคมที่มัน
ใช่ ใช่
toxic นะอันนี้คนฟังไม่เราไม่ได้พูดว่าโหไม่ต้องเข้าสังคมเลย
เออ
อันนี้ก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
คือทุกคนมีสังคมของตัวเองนะสังคมที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยเออใช่
เออสังคมที่ตัวเองพอใจเอออ่ะ
อะไรไม่จริงๆแล้วอ่ะใครใครเป็นนายของเราเจ้านาย
ถูก ใครเป็นอะไรของเรา
ตัวเราเอง
ตัวเราเอง
จริง อันนี้เคยใช้มุกนี้มาแล้วโคตรฮาเลยเล่าให้ฟังดีกว่าคืออย่างนี้เว้ยคือมันเป็นตอนที่แบบเหมือนแบบมีกินเลี้ยงแล้วคือเขาบอกกระทันหันแบบว่าของบริษัทเขาคิดว่า
ทุกคน เออ เออ อืม
แล้ววันนั้นน่ะก็แบบไม่ไปมันกระทันหันเกินจะแบบจะทำอย่างอื่นแล้วนั้นเหมือนมี
อืม
plan ไว้แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
ไม่ไปแล้วก็เหมือนมีน้องคนนึง <laughs> เหมือนแบบน้องคนนึงพลาดดันไปถามว่าแบบ
เออ
ต้องไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปถามไง
เออ อืม
ถามแล้วถามอะไรถามเจนไว แล้วยังไง
ใช่เหรอ
ไม่แล้วคือไปถามแบบว่าคือเข้าใจว่าคือเขาเข้าใจแหละว่าองค์รวม
เสียใจ เออ
culture แบบคนไทยอะไรเงี้ยเขาก็โตแบบนั้นคือเขาบอกว่าก็ต้องไปสิแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นเว้ยคือมันเป็น
อืม อืม
optional อยู่แล้วนึกออกปะ
เออเออ
คือเขาแบบน้องเขาอาจจะเหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไม่อยากไปเหมือนเขาแบบถามไปแล้วเขารู้สึกแบบกำกวมว่าแบบเออสงสัยต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเกรงใจ
ก็เลยเออใช่ก็เลยแบบคือปกติจะกลับเดินกลับบ้านด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขามาก็คือแล้วก่อนกลับบ้านก็บอกว่าเฮ้ยมึงรู้เปล่าจริงๆแล้วอะใครเป็นหัวหน้าเรา <laughs> ก็เลยพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้น้องเราใครบอกว่าตัวเราเอง
หรือว่าอะไร อืมอืม เออ เออ แล้วมันทำไง
มันกลับบ้านเลย จริง
อ่ะเราทุกคนเดาซิว่าเกิดอะไรขึ้นพอน้องเขากลับบ้านมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่ไม่ไป
ทุกคนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็มีคนอื่นไปอยู่ดีที่แบบคนที่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นขาดเรานะ
เออ แถมน้องก็ได้ save ใจตัวเองมีกำลังใจในการไปทำงานวันถัดไป
เออ ใช่เพราะมันไม่ใช่วันศุกร์ด้วยวันนั้นเออ
ไอ้วงนั้นที่เขาไปออกสังคมเขาก็ยังออกสังคมได้เหมือนเดิม
เออมันเออ
ไม่มีอะไร
doesn't matter
จริงนะ
ถ้าเหนื่อยก็พักเถอะ
ถ้าเหนื่อยเราก็ต้องพัก
จริงถ้าไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรหรอกเออเรายังทำงานได้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงทุกคน เออเออ ถูกถูกถูก
โอเคถ้าแบบว่ามันจะมีคนเข้าใจเว้ยฉันเนี่ยแหละเข้าใจแล้วหนึ่งเพราะว่า
อย่า อืม จริงอย่ากดดันตัวเองขนาดนั้น
ใช่อย่ากดดันเลยว่าเฮ้ยต้องแบบเข้าสังคมต้องอะไรคือมันเข้าได้ถ้าเราอยากเข้าอะนะคือมันแล้วแต่เราอะมันแล้วแต่ดุลพินิจเราสุดท้ายเราก็แบบมาทำงานเราโดนจ้างมาทำงานอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
สุดท้ายเราทำงานเพื่อใครเราก็ไม่ <laughs> คือบริษัทอยู่ดีอะเออใช่มัน
อ่าเออ ก็คือเราทำงานอันนี้คิดแบบแฟร์เนอะโอเคบริษัทจ่ายเงินเราใช่ไหมคะเราก็ทำงานเพื่อให้บริษัทนะคือหมายถึงเรา
ใช่มันวินวิน
deliver result เนอะ
อืม
อันนี้แหละคือสิ่งที่มัน friendly เนอะตรงไปตรงมาแต่เรื่องจากนั้น การอะไรอะไม่รู้ personality แต่งตัวการไปเข้าสังคมจะกินข้าวไม่กินข้าวคืออันเนี้ยมันต้องเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราเนอะ
ทำงานเออ เออใช่ ใช่ ถูก
เออเราก็ต้องมีพื้นที่ของเรา
ในการแต่งตัวเฮ้ยเขาเรื่องการแต่งตัวว่า
เราก็ เออเราก็มีพื้นที่ของให้บริษัทอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่บางทีอะสมมติว่ามันจะมีคำคำหนึ่งเว้ย
เอามาถึง point อะไรการแต่งตัวมี point อะไร
เอ้ยไม่มันจะพูดขอพูดคำหนึ่งก่อนมันจะพูดว่ามันมีแบบบางทีเราแบบว่าเราคิดว่าเอ้ยเหมือนกับว่ามีคนกดดันเราในบริษัทอะไรเงี้ยหรือว่า
อืม เออ
เฮ้ยบริษัทมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออนี่มันกดดันคือเราอย่าไปเครียด
เออ
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของบริษัท
เออ เออ
คือเราทำงานของเราแต่หมายถึงว่า
เออ
อย่าไปเครียดเหมือนเรื่องตัวเองอะ
เออ
จริงเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็แบบมันเป็นเรื่องแบบให้ปล่อยให้บริษัทคือมันเป็นเรื่องของบริษัทอ่ะ
เออ เออสุดท้ายฝากไว้ให้คิดพอเราถ้าเกิดเราเป็นทุกข์มากๆจนเรามีปัญหาสุขภาพอะไรเราไม่ดีหรือว่า
ใช่
อะไรก็ตามอ่ะบริษัทเขาไม่ได้มารับรู้อะไรกับเรานะ
เออใช่สุดท้ายแล้วอะเบื้องบนนะ
เราอยากให้เรา ใช่เราอะต้องดูแลตัวเราเองเนาะเอ่อเราอยากก็คือโอเคทำงานแหละเขาจ้างเรามาทำงานเราทำงานแหละแต่เราอ่ะก็ต้องมีสิทธิ์ในการที่จะดูแลตัว่เราเองเนาะ
ใช อืม ใช คือเราต้องปกป้องสิทธิเราด้วยอ่ะ
ถูกเพราะในที่สุดแล้วเขาไม่มายุ่งอะไรกับเราเราป่วยเราเป็นอะไรจากการทำงานบริษัทก็ไม่
ใช่ คือถ้าเอาแบบ extreme <laughs> ใช่เอา
มาทำอะไร
extreme คือสุดท้ายแล้วสมมติเราดับแบบเฮ้ยออกไปแล้วเดี๋ยวมึงก็ไปเจอคนเขาก็จ้างคนมาแทนเราอยู่ดี <laughs> คือ
เฮ้ย เขาจ้างคนใหม่นะจริงจริงจริง
คือแบบว่าเราจะเจออะ
ไม่อันนี้แบบแฟร์ๆนะเผื่อมีเจ้าของบริษัทมาดู
เออเออเออแต่ถ้าไม่แฟร์เลยเขาไม่ได้แคร์เราขนาดนั้นเอาตรงๆเขาไม่ได้แคร์เราขนาดนั้น
อันนี้แบบแฟร์ๆเออ ใช่
เออ
คือเอาจริงเนี่ยรู้สึกว่าคือนี่ทำเอ้ยเดี๋ยว EP หน้าเรามาพูดเรื่อง job hopper ดีกว่า เราจะพูดว่าอันเนี้ยผ่านบริษัทมาเยอะ
เฮ้ยต้องนี่เดี๋ยวตัวเสียมแล้วกัน <laughs> จบเมื่อ
เออเอ้ยเฮ้ยเราไม่ได้จะเสี่ยมแต่เราจะบอกว่าบริษัทที่เรารู้สึกว่าดีอ่ะส่วนมากสิ่งที่เขาให้เราอ่ะก็จะแฟร์เหมือนกัน ก็คือเขาจะให้
เออใช่
ว่าใน individual แล้วอ่ะคุณมาทำงานกับบริษัทเราอ่ะคุณได้เติบได้เรียนรู้อะไร
อืม
ไม่ได้เพื่อบริษัทแต่เพื่อตัวคุณเองคุณได้เรียนรู้อะไรเนี่ยคือบริษัทที่ดี
อืม ใช่ใช่ถ้า เออเหมือนถ้าเขาแบบว่าจะให้พนักงานเติบโตมันจะเป็นอีกแนวหนึ่ง
อ่ะถ้าเติบโตนั่นคือทำงานให้เขาคุณให้ reward ให้อะไรไปเพื่อ่ให้ทำงานให้เขามออันนี้คนละอันนะอันนี้หมายถึงว่า
ใช่ ใช่ ใช ใช่ ใช่
เอาสักคุณทำอะไรดีอ่ะ
เออ
ให้ไปเรียนอะไรที่คุณอยากเรียนหรือทำอะไรในสิ่งที่คุณคิดว่าจะ
เออใช่มันจะมีบางบริษัทที่เขามีแบบ learning ให้อ่ะเออแล้วก็แบบมีแบบค่าอะไรให้อะก็มีนะเออใช่
เอ อ อันเนี้ย ได้หลายอย่างได้หลายอย่างเออแต่ว่ามันจะเป็น concept ประมาณนี้เนาะคือบริษัทก็ต้องให้ที่เป็นสิ่งที่เป็น individual ในการเติบโตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ได้แบบ take ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ย ฝากไว้ให้คริส
จริงปัง
แต่จะหมด
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงอ่านอ่าน อ่าน
ไม่ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรนะคะก็คือถ้าเกิดว่าใคร เนื่องจากว่าแบตเราจะหมดนะคะ <laughs> อาทิตย์นี้เราไลฟ์แบบค่อนข้างนานเหมือนกันนะ
เออแต่อะไรก็ได้นะนานพูดไปเรื่อยอ่ะ
เราพูดไปเรื่อยก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาไลฟ์ใหม่นะคะก็คือช่องของเราบริษัทใหม่ใกล้ฉันเนาะก็จะเป็นช่องที่พูดคุยเกี่ยวกับชีวิตของการทำงาน ในการเป็นพนักงานบริษัทเนาะมันมีหลายแง่มุมมากนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พนักงานบริษัทคนไม่ว่าจะเจออุทกภัยอย่างเช่นเมื่อวาน
อุทกภัยมันทางน้ำ
โอ้โหแบบภัยธรรมชาติพูดผิดโทษทีภัยทางธรรมชาติหน่อยเชื่อวานหรือว่าภัยจากแบบการทำงานอ่ะความแบบว่าไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาพูดคุยกับเราได้หรือ
อืม เออ อืม
suggest เราได้นะคะว่าอยากจะ มาคุยหรือว่าอยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไรเนาะวันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ทุกวันเสาร์นะจ๊ะบ๊ายบายฝากติดตามช่องบริษัทใหม่ใกล้ฉันด้วยนะคะทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะจ๊ะ สวัสดีนะคะทุกคน
ถ้าอย่างนี้คือ หายไหมฟิลเตอร์หาย
บายบายนะอย่าลืมนะขอชี้เป้าจบด้วย
ฟิลเตอร์หาย
Secret ทุกคนถ้าบริษัทไหนมีตู้จุ่มนะขอบอกว่าเขามีตัว Secret นะจ๊ะอันนี้ฉันได้มา
เฮ้ยแต่ตึกนี้ถูกสุดแล้วตึกอื่นแพงกว่านี้
ฉัน Amazing มากนะฉัน Amazing มาก
หรือว่ารอไปก่อนถ้ามัน <laughs> รอไปก่อนแล้วค่อยซื้อ
เฮ้ยแต่มันจะไม่ได้ความตื่นเต้นนะ
มันหมดเออ โอเค
โอเคบายบาย